รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับคลาวเดียจักรพันธ์ณอยุธยาค่ะ
และผมวิทย์รัตนโกสินทร์ครับ
ค่ะ และวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความมหัศจรรย์ของสำนักสงฆ์เขาหินโค้งนะคะ ซึ่งสำนักสงฆ์นี้นะคะ ตั้งอยู่บนเทือกเขาคิชกูฏค่ะ ซึ่งเทือกเขานี้นะคะมีความมหัศจรรย์มากมายเลยนะคะ และเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่มากมายเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วละครับน้องคลาเดียครับ วันนี้ผมจะพาน้องคลาเดียและก็ท่านผู้ชมนะครับ ไปรู้จักกับสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งบริเวณเทือกเขาคิชกูฏนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม และก็เป็นสถานที่จำพรรษาของพระผู้เปี่ยมล้นด้วยความเมตตา ซึ่งเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้าน
ค่ะ
บริเวณเทือกเขาคิชกูฏแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือเขาหินโค้งนั่นเองนะครับ ซึ่งท่านจะช่วยเหลือสังคมด้วยการรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ของผู้คนเหล่านั้น ด้วยบทพระปริตรและก็สมุนไพรพื้นบ้านแบบโบราณโบราณนั่นเอง
ค่ะ
เรื่องราวเขาจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ
เทือกเขาคิชกูฏบริเวณที่มีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติต่างๆ มากมาย ที่เชื่อมโยงกับตำนานความเชื่อทางพระพุทธศาสนา เช่น ก้อนหินขนาดใหญ่คล้ายกับบาทพระคว่ำใกล้กับหินรอยพระพุทธบาท รอยเท้าพญามารถ้ำพระฤาษีเป็นต้น เชื่อกันว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดได้เข้ามากราบไหว้จะทำให้เรื่องราวความทุกข์กายหรือความร้อนใจนั้นมลายสิ้นไป ในบริเวณเทือกเขาคิชกูฏ ณ ตำบลคลองพลู ยังเป็นที่ตั้งของวัดเขาหินโค้ง สถานที่ซึ่งมีพระผู้เปี่ยมด้วยวัดปฏิบัติ ความเมตตา และเชี่ยวชาญด้านวิชาอาคมหลายอย่าง ทั้งยังรักษาโรคต่างๆ ด้วยยาสมุนไพรให้กับญาติโยมผู้เดือดร้อนอีกด้วย ประวัติท่านพ่อโสดสิริธรรมโม สำนักสงฆ์สันติธรรมคีรี วัดเขาหินโค้ง บ้านชำตาเรือง ตำบลคลองพลู อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี ปัจจุบันท่านอายุ 57 ปี 20 พรรษา เป็นพระเถราจารย์อีกรูปหนึ่งที่มากด้วยศิษยานุศิษย์ให้ความเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นชาวตำบลคลองพลูหรือตำบลใกล้เคียง เมื่ออายุได้ 16 ปี ได้บวชเป็นสามเณรที่วัดทุ่งเบญจา ได้ศึกษาเรียนการสักยันต์และไสยเวทต่างๆ กับอาจารย์จุ๋ยได้ประมาณ 7-8 เดือน อาจารย์ก็ล้มป่วยด้วยโรคปวดท้อง ก็ได้สั่งบรรดาศิษย์ไว้ว่า ถ้าอาจารย์เป็นอะไรตำราทุกอย่างยกให้กับสามเณรโสดให้หมด เมื่ออาจารย์จุ๋ยมรณภาพลง ลูกศิษย์ที่ได้เคยมาสักยันต์ก็มาขอทำการสักกับสามเณรโสดอยู่ตลอดเวลา ช่วงนั้นอาจารย์ไหนเก่ง ท่านก็จะไปขอเรียน เมื่ออายุครบได้บวชอยู่พรรษาแล้ว ลาสิกขาบทออกมารับราชการทหาร จนปลดประจำการ ออกมาใช้ชีวิตครอบครัวอยู่หลายปี จึงอุปสมบทอีกครั้งที่วัดทุ่งตาอินเมื่อปี 2536 จากนั้นได้ไปอยู่วัดที่สำนักสงฆ์คลองชีพบ้านจันเขมได้3 เดือน รู้สึกว่าใจไม่สงบ จึงขออนุญาตพระอุปัชฌาย์ออกธุดงค์โดยยังไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหน เวลาประมาณเที่ยงคืนได้แวะพักปักกลดอยู่ที่ตีนเขาลูกหนึ่ง ประมาณ 5-6 วันก่อนจะขึ้นไปบนยอดเขา ได้เจอโยม2 คน จึงถามว่าเขานี้ชื่ออะไร โยมตอบว่าชื่อเขาหินโค้ง จากนั้นจึงขอให้โยมตัดใบตองมาให้10 กว่าทาง เพื่อใช้พาดกับก้อนหินทำเป็นที่พักอาศัย อยู่ได้ไม่กี่วันใบตองก็แห้งเหี่ยวไป แต่ท่านก็ไม่อยากย้ายไปไหน เพราะรู้สึกว่าที่บนเขาหินโค้งนี้สงบดี ท่านปักกลดอยู่ที่เขาหินโค้ง1 พรรษา พอออกพรรษาแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆ จนมีโยมมาทำบุญ2 คน และช่วยสร้างศาลาเล็กๆให้ ต่อมาก็มีพระมาอยู่ด้วยอีก3 รูป พอญาติโยมรู้ว่ามีพระมาจำพรรษาอยู่บนเขาก็มาทำบุญกันมากขึ้น ท่านจึงตั้งเป็นสำนักสงฆ์สันติธรรมคีรีวัดเขาหินโค้ง ใช้เวลาสร้าง1 ปีเต็ม แล้วก็พัฒนาตามลำดับ ท่านพ่อโสดได้หมั่นศึกษาวิชาอาคมมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคด้วยยาสมุนไพร หรือในด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด ท่านได้เป็นศิษย์หลวงพ่อคง วัดวังสัพพรส ท่านพ่อเป๋านันทสาโร และพระอาจารย์จุ๋ยวัดทุ่งเบญจา อาจารย์เนือง อาจารย์ดวน อาจารย์พัฒน์อาจารย์ยี่ กิตติคุณท่านพ่อโสดนอกจากจะมีเมตตาต่อญาติโยมแล้ว ท่านยังเป็นพระนักพัฒนานักเผยแผ่อีกด้วย โดยได้พัฒนาสำนักสงฆ์สันติธรรมคีรี จนมีอาคารเสนาสนะต่างๆ มาถึงทุกวันนี้ สำหรับกิจวัตรที่ญาติโยมไปขอความเมตตาเป็นประจำ คือการเจิมรถ ดูดวง สะเดาะเคราะห์ และรักษาโรคต่างๆ ด้วยยาสมุนไพร ท่านก็ช่วยสงเคราะห์ให้กับญาติโยมและลูกศิษย์ทุกราย นอกจากนี้ท่านยังเมตตาให้ความอนุเคราะห์แก่เหล่าหมู่สัตว์ ทุกเช้าเย็นท่านจะให้พระนำอาหารที่เหลือ พร้อมกับสั่งห้ามโดยเด็ดขาดว่าไม่ให้ใครรังแกสัตว์ทุกชนิดในวัด จึงนับได้ว่าท่านพ่อโสดเป็นพระที่มีวัตรปฏิบัติและความเมตตาเป็นที่พึ่งของศิษยานุศิษย์เสมอมา
แหมน่าศรัทธาแล้วก็น่าเลื่อมใสมากเลยนะคะ อาจารย์วิลองคิดดูสิคะถ้าคนที่เขาอยู่ในถิ่นฐานที่ไกลโรงพยาบาลหรือว่าคนที่ขาดที่พึ่งเนี่ยที่นี่เนี่ยเป็นทางออกให้กับพวกเขาเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ใช่แล้วล่ะครับน้องคลาเดียครับเรื่องราวปาฏิหาริย์อันอัศจรรย์ของบริเวณเทือกเขาคิชกูฏแห่งนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของสำนักสงฆ์เขาหินโค้งยังมีต่ออีกมากมายเลยทีเดียวช่วงหน้าไปพบกับเรื่องราวแปลกๆเหล่านั้นกันครับ
อาจารย์วิทย์คะคเดทราบมานะคะว่าพ่อท่านโสดเนี่ยนอกเหนือจากจะเป็นพระหมอที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บด้วยสมุนไพรแล้วเนี่ยท่านยังมีความรู้เรื่องอาคมและโหราศาสตร์อีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะครับเรื่องราวปาฏิหาริย์ของพ่อท่านโสดนะครับแห่งสำนักสงฆ์เขาหินโค้งนี้ยังมีอีกมากมายนะครับดังปรากฏถึงลูกศิษย์ลูกหาที่ได้นำวัตถุมงคลของท่านไปใช้แล้วนำมาเล่าให้ทางรายการศรัทธาปาฏิหาริย์ของเราได้รับรู้ทางรายการของเราก็เลยเอาเรื่องราวดีๆเหล่านี้มาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันตอนนี้ครับ
อาตมามาที่นี่เมื่อปี36ธุดงค์มา เมื่อก่อนนั้นที่นี่เป็นป่าเขา รกทึบ พอมาก็นึกชอบใจอ่ะ มันเป็นที่สงบ มาปี37ก็สร้างกุฏิสร้างศาลาอยู่ข้างบนยอดเขา มาที่แรกไม่มีอะไรเลยเคยมีพระมาอยู่นานแล้วแต่ไม่มีก่อสร้างอะไรไว้ ทางวัดได้ซื้อที่ไว้หนึ่งแต่ซื้อที่ไว้4 ไร่ เอาไว้สร้างโบสถ์แต่สร้างโบสถ์ก็ยังขาดปัจจัยเยอะ แต่โยมคนใดศรัทธาก็ช่วยร่วมกัน
เริ่มแรกก็ท่านมาเดินธุดงค์อยู่หลังบ้าน แล้วก็ฝนมันก็ตก แล้วท่านก็มีที่พักที่อะไรตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักกันไม่รู้ว่ามาจากไหนก็เห็นว่าวัดเนี่ยบนเขาเนี่ยมันมีหลายองค์แล้วแต่อยู่ไม่ได้เอามนต์ท่านขึ้นมาแล้วมันมีหินอยู่ข้างบนศาลาเนี่ยมันประกบกันอยู่อย่างเงี้ย ท่านก็ไปอยู่นั่นเนี่ยนอนก็ไม่ได้ต้องนั่งฝนมันตกต้องนั่งทั้งคืนเลยแล้วเช้าท่านก็ลงมาบิณฑบาต มันบุญอะไรก็ไม่รู้ มีอยู่สี่สาวอะมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาก็บอกว่าเขาจะมารับปากมาทำศาลาการ ทำบุญให้ ก็มาอีกสองเราเกือบ3 พรรษาแหละ เขามีมาเลย เอากฐินมาก็ได้ว่าได้มาล้านกว่ามั้งแล้วมาสร้างศาลาข้างบนอะ หลังนั้นเนี่ย แล้วก็มาอีกปีหนึ่งเขาก็ทางบันได เขามาสร้างบันไดพอหลังจากสร้างบันไดแล้วก็ไม่มาเลย ป้าศรัทธาว่า ท่านเป็นคน บึกบึนอดทนอดกั้น แล้วเมตตาแบบ ใครจะป่วยจะอะไรมาเนี่ยจะมาถอนของอะไรต่ออะไรวิชาอาคมที่ท่านมีมาเนี่ยท่านจะปล่อยหมดเลยจะช่วยญาติโยมใครยากแค้นอะไรมาหาท่านท่านก็ช่วยหมดเลย ไม่มีเอาเปรียบเอาอะไร เหมือนเดิมเหมือนเดิมที่ท่านอยู่ครั้งแรกที่ว่าไม่มีอะไรอยู่ก็ดินกินก็ทรายเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ในประสบการณ์ของผมนะครับ ครั้งนั้นผมไปราชการ ชุดควบคุมฝูงชนที่ สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ วันนั้นเหตุการณ์รุนแรงมาก ตัวผมเองโดนจับเป็นตัวประกันอยู่3 ชั่วโมงนะครับ ในใจผมก็คิดว่าคงจะไม่รอดนะครับเพราะว่า ผู้ชุมนุมรุนแรงมาก นะครับผมก็ได้แต่ภาวนา จับล็อกเก็ตของหลวงพ่อตลอดเวลานะครับภาวนาขอให้พวกผมและเพื่อนๆรอดนะครับ แล้วอยู่ๆก็มีทางผู้ใหญ่ของทางฝ่ายผู้ชุมนุมมาบอกว่า พวกนี้เขาไม่เกี่ยวให้ปล่อยตัวไปผมก็รู้สึกดีใจมากนะฮะ ผมก็นับถือท่านมากผมจะขึ้นมาหาท่าน ทุกอาทิตย์นะครับ
มาทำบุญตั้งแต่ตอนเด็กๆนู่นนะครับตั้งแต่หลวงพ่อยังอยู่ข้างบนศาลาใหญ่ บนยอดเขา ส่วนผมเองนั้น ก็ไปประสบอุบัติเหตุมาเหมือนกัน ก็เหมือนมีอะไรมาช่วยผมเหมือนกันครับก็จากที่ว่าต้อง รถพังนะครับ จากราคา 200,000 เหลือ 15,000 ครับขายซากอย่างเดียว ซ่อมไม่ได้เลยทุกอย่างเลย ก็ต้องขายซากไปอย่างเดียวเลย บาดเจ็บก็บาดเจ็บนิดหน่อยครับก็มี ปากเจอครับปากเจอ แล้วก็ พูดไม่ได้ประมาณวันหนึ่ง ก็เข้าโรงพยาบาลแค่วันเดียวอีกวันหนึ่งก็หมอให้ออกเลยเพราะว่าไม่มีอะไร ร้ายแรงครับ
พาครอบครัวเที่ยวปีใหม่หลังปีใหม่ กลับมายังระเบิดพลิกไปตลบสองตลบ แฟนผมกระดูกไหปลาร้าหักคนอื่นไม่เป็นไร หลานผม2 เดือนปากแตกหน่อยนึงครับแต่ตัวเองไม่เป็นไรเลยครับ
แหมอัศจรรย์สมคำร่ำลือจริงๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะได้ชมเรื่องราวแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวจากบรรดาลูกศิษย์ของท่านแล้วเลื่อมใสท่านมากเลยล่ะค่ะแหมอย่างนี้ต้องไปหาวัตถุมงคลของท่านเนี่ยพกติดตัวซะแล้วล่ะค่ะอาจารย์วิทย์
ไม่ยากเลยนะครับน้องคาเรียครับอาจารย์ว่านะครับทางวัดนั้นยังขาดปัจจัยเป็นจำนวนมากรวมทั้งเสนาสนะต่างๆที่มีความจำเป็นของพระภิกษุสงฆ์นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้เบอร์โทรศัพท์ของทางวัดโดยตรงไว้ด้านล่างนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดสร้าง พระอุโบสถ และก็สร้างเมรุประจำวัดแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมบุญได้ ซึ่งบุญนี้นั้นจะเป็นอาหารทิพย์เพื่อเป็นจตุปัจจัยในภายภพหน้านะครับ แม้กระทั่งภพนี้เนี่ยทำให้เรานั้นมีความสุขมีความสมบูรณ์ แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามีเรื่องราวดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้สืบค้นกันอีกมากมาย พักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ
จากความหลากหลายของสังคมนะคะ ก็ย่อมมีทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดีควบคู่กันไปนะคะ ทางรายการศรัทธาปาฏิหาริย์นะคะ ก็จะนำเสนอเรื่องราวที่อยู่ในสังคมยุคโลกาภิวัตน์นี้นะคะ ที่มีการต่อสู้ดิ้นรนมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ใช่แล้วละครับน้องคาเดียครับ แล้วก็เรื่องราวของเขาเหล่านั้นนะครับ ก็น่าที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตของสังคมปัจจุบันของเรานั่นเองนะครับ ทางรายการศรัทธาปาฏิหาริย์ก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้พวกเขาเหล่านั้น เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปชมเรื่องราวของผู้คนเหล่านั้นพร้อมกันนะครับ
ขึ้นชื่อว่าความเชื่อความศรัทธาย่อมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากตัวเองได้รู้ได้เห็นได้ประจักษ์ด้วยตัวเอง จะมีใครมาบังคับก็หาไม่ เนื่องจากเหตุและที่มาของความเชื่อความศรัทธาล้วนแต่ก่อเกิดขึ้นจากประสบการณ์และเหตุการณ์บางอย่างที่เข้ามาสัมผัสในชีวิตจริง และในวันนี้เราจะมาติดตามความแปลกมหัศจรรย์เหลือเชื่อจากประสบการณ์จริงจากคนที่มีความเชื่อถือศรัทธาต่อพระขุนแผนผงเสือใบที่ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับการกล่าวขานจากคนทั่วไปมากที่สุดในยุคนี้
มาเรไรจึงได้มีการจัด นะสร้างพระขุนแผนขึ้นมาใหม่รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นสำคัญ นะรุ่นผงเสือใบนี่เป็นรุ่นสำคัญสาเหตุที่สำคัญก็เพราะว่ารุ่นนี้สามารถผสมมวลสารได้ถึง400กว่าชนิดด้วยกัน แล้วทั้งหมดรวมเนี่ย7ประเทศ นะมวลสารบางอย่างมีอายุเป็นร้อยปี บางอย่างก็หาได้ยาก ก็จึงเอามาจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อให้พวกเราได้เอาไปบูชากราบไหว้
จากคำบอกเล่าของชาวบ้านที่ร่วมพิธีพุทธาภิเษกพระขุนแผนผงเสือใบ ได้เล่าให้ทีมงานฟังว่าการประกอบพิธีท่ามกลางฟ้าดินในวันนี้ไม่มีสัญญาณว่าจะบังเกิดเมฆฝนแต่อย่างใด แต่ระหว่างที่พิธีดับเทียนชัยกำลังเริ่มก็บังเกิดลมพายุและฝนตกมาหาใหญ่ ครั้นเมื่อเสร็จพิธีทั้งลมพายุฝนก็หยุดนิ่งสงบอย่างน่าอัศจรรย์ และต่อจากนี้เราลองไปฟังเสียงจากผู้ที่มีประสบการณ์จากการเช่าบูชาพระขุนแผนผงเสือใบว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
ตั้งแต่ผมได้บูชา ขุนแผนผงเสือใบนี้มาองค์นี้มานะครับผมตอนนี้ พูดตามความจริงเลยครับว่า งานเนี่ยเข้ามาตอนนี้หนังนอกเนี่ยติดต่อผมมาประมาณ 3-4 เรื่องครับตอนนี้รอให้ผมไปถ่ายแต่ว่าจัดคิวให้อยู่แล้วก็มีงานโชว์ตัวเนี่ยเยอะมากพี่ตอนนี้ครับนี่วันที่5แล้ววันที่10 12 13โอ้โหหลายงานมากทุกจังหวัดเลยครับผมตอนนี้ตั้งแต่ผมบูชาเช่าผงเสือใบนี้มาครับผม
ปกติผมจะเป็นคนไม่ค่อยนิยมชมชอบในเรื่องพระเครื่องอะไรต่างๆครับคือนะครับแต่มาเจอรุ่นนี้ผมได้ยินว่าเสือใบก็คือเป็นบุรุษในตำนานของประเทศไทยด้วยผมก็เลยมีความสนใจเสร็จแล้ว เมื่อที่จะได้มาก็คือต้องมาทำบุญเรื่องสร้างเมรุอะไรด้วยผมก็เลย ศรัทธาว่าเอามาทำสาธารณประโยชน์ในวัดนะครับผมก็เลยติดต่อเข้ามาขอบูชานะครับเสร็จแล้วเมื่อได้บูชามาแล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ยมันพลิกผันขึ้นมาอย่างเหลือเชื่อนะครับก็ เป็นที่น่าแปลกใจสำหรับผมนะครับก็มีความเชื่อในพระขุนแผนผงเสือใบรุ่นนี้นะครับที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปนะครับสำหรับน้องๆรุ่นใหม่นะครับที่ ยังไม่เคยเชื่อเรื่องนี้มาก่อนผมขอแนะนำเลยนะครับเพราะว่า ทำให้ชีวิตผมนี่แบบว่าพลิก เปลี่ยนไปเยอะเลยครับผม
ที่ดิฉันได้ไปเช่าพระขุนแผนผงเสือใบมาเนี่ย กิจการของดิฉันก็ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองขึ้นขายของดีกว่าเดิม ที่เคยขายไม่ดีตอนนี้ก็ขายดีกว่าเดิม
เมื่อกลางเดือนที่แล้วครับผมได้ขับรถกลับบ้าน ที่บางปะมาระหว่างทางฝนตกหนักมากเลยครับผมก็ ถนนมันลื่นผมก็รถพลิกคว่ำครับผมก็รถพังแต่ตัวผมก็แค่ถลอกสองที่ครับผมว่าเป็นเพราะบารมีหลวงพ่อขุนแผนครับ เพราะผมใส่กลับไปด้วยครับวันนั้น
แล้วก็วัตถุมงคลรุ่นนี้นอกจากที่จะ ได้ให้ญาติโยมได้บูชาแล้วยังนำแจกทหารถึง3เหล่าทัพ ทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศ เพื่อให้เอาไปบูชาอย่างน้อยๆก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับหมู่เหล่าทหารทั้งหลาย
คุณผู้ชมคะเรื่องราวที่เพิ่งนำเสนอไปเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพียงแค่เรื่องราวเล็กๆ เรื่องราวหนึ่งเท่านั้นนะคะ ทางรายการศรัทธาปาฏิหาริย์นะคะ เราก็จะสรรหาและนำเรื่องราวดีๆ แบบนี้มานำเสนอคุณผู้ชมต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับน้องคลาเดียครับเรื่องราวเหล่านี้นะครับทางรายการของเราก็พร้อมที่จะเป็นสื่อกลางนำเรื่องเหล่านี้มาถ่ายทอดสู่สายตาของท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมมีเรื่องราวดีๆเหล่านี้ อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ ส่งมาได้เลยที่ตู้ปน99 บางซื่อกรุงเทพ 10800 นะครับหรือจะติดต่อนะครับเป็นเพื่อนกันใน Facebook ก็ได้นะครับ พิมพ์ต่อท้ายรายการศรัทธาปาฏิหาริย์เราก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้แล้วง่ายๆเพียงเท่านี้เองนะครับและถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ มีศรัทธาอาจารย์เชื่อว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้รายการศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ผมวิทย์ รัตนโกสินทร์ครับ
คลาวเดียจักรพันธ์ณอยุธยานะคะ วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ